โอ้โหวันนี้เจอกับกลุ่ม ฮาเล่กาฬสินธุ์นะ จากกรุงเทพนะฮะ ไปยังกาฬสินธุ์เนี่ยแล้วก็จะ
เอาละครับรถพัง คือเมื่อกี้นะครับลองมาสตาร์ทรถแล้วมันไม่ติดก็คือต้องเล่าอย่างนี้ก่อนว่าผมเนี่ยได้ไปเปลี่ยน แฮนด์ตัวนี้มา เขาเรียกว่าแฮนด์ Club Style ของเขาโมโต เสร็จปุ๊บโอเคในตอนแรกที่มาคือมันก็ขันไม่แน่นนะฮะตรงนี้ไอ้ตรงแฮนด์มันจะโยกได้โอเคเขาก็มาแก้ให้ทีนี้พอมาแก้เสร็จปุ๊บเขาก็ถอดถังน้ำมัน พอถอดถังน้ำมันปุ๊บกลายเป็นว่าเขาลืมใส่ไอ้ตรงเขาเรียกว่าตรงหัวปั๊มอะมันทำให้แบบสตาร์ทติดแต่มันไม่จุดระเบิด นะฮะพอมันไม่จุดระเบิดปุ๊บโอเคก็คือโทรถามแก้ไขกันไปทีนี้ โอเคพอมันสตาร์ทติดขับได้ปัญหาใหญ่เลยก็คือว่า ช่างเขาขันแฮนด์แน่นไปไม่รู้ว่าไปขันตรงไหนมันทำให้เวลาเราเลี้ยวรถมันฝืนแล้วแบบมันขับไม่ได้เลยมันแบบเป็นอันตรายมากๆนะฮะ ก็คือตรงเนี้ยเขาลืมเสียบนะครับซึ่ง มันก็เป็นความสะเพร่าของผมเองด้วยที่ ไม่ได้ตรวจเช็คก่อนทริปนะครับมาเช็คก็คือตอนที่เราจะออกเดินทางกันแล้วนี่คือสภาพมากๆนะฮะโทษใครไม่ได้โทษตัวเราเองนะครับ ตรงนี้ นะฮะ บอกเลยว่าแบบทริปนี้กรุงเทพกาฬสินธุ์เจอเรื่อง แต่หัววันเลยพี่มอสไม่ใช่บรรลัยยนต์แล้วกลายว่าเพชรบรรลัยยนต์แทน
A few moments later.
เดี๋ยวพี่บอกปัญหาก่อนว่าจริงๆแล้วมันเป็นที่อะไรครับพี่ไอตัวที่แฮนด์มันฝืดๆนะครับ
อ๋อให้มันฝืดๆมันน็อตตัว 3 4
เขาหมุนแน่นไปใช่ไหมครับ
ใช่
นี่น่านะเพราะว่าตอนแรกที่มัน ไอ กระดกกระดกคือไม่แน่นก็คือแค่ช่วงชุดบนเฉยๆใช่
ชุดบนเฉย
ก็คือหลังจากที่แก้ไขกันเรียบร้อยนะฮะ ก็ออกเดินทางกัน ตอนนี้พี่ชายรออยู่แล้วนะครับ แต่เช้าเลย ตอนนี้ เราเลทไปประมาณ 2-3 ชั่วโมงแล้วนะครับ เดี๋ยวดูกันนะครับว่าบรรยากาศระหว่างทางเป็นยังไงบ้างนะฮะ แล้วก็เนี่ยมาลอง feel ของเจ้าแฮนด์เขาโมโต Club Style ด้วยนะครับว่าจะเป็นยังไง คือจาก ท่าทางการขับขี่เท่ดูโอเคมากขึ้น แต่ก็ยังไม่ชินเท่าไหร่นะครับ ในคลิปนี้จะมาคำนวณค่าใช้จ่ายกันด้วยว่า จากกรุงเทพนะฮะ ไปยังกาฬสินธุ์เนี่ยแล้วก็จากกาฬสินธุ์กลับมากรุงเทพเนี่ยทั้งทริปเนี่ยเราใช้น้ำมัน ไปทั้งหมดกี่บาทนะครับ เดี๋ยวผมจะพยายาม รวบรวมไว้ให้นะครับ เบาะผมก็เปลี่ยนมาเป็นของ Saddleman นะครับ คือตอนนี้ผมกำลังจะทำรถให้มันเป็น club style แบบเต็มตัวแล้ว เดี๋ยวเพื่อนๆติดตามกันดูนะครับว่า club style ในฉบับของผมเนี่ยของเพชรมอเตอร์โกเนี่ยจะเป็นยังไงนะฮะ จะทำอะไรบ้าง เดี๋ยวติดตามชมกันนะครับผม ก่อนอื่นนะฮะก่อนที่จะไปชมคลิป เต็มๆบรรยากาศเต็มๆของกาฬสินธุ์นะฮะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องรายการของเราด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปดีๆคลิปเด็ดๆของเรานะฮะ ถ้าเกิดเพื่อนๆถามว่าเอ๊ะไอแฮนด์เนี่ยผมไปทำที่ไหนนะครับผมทำที่สมทรงคัสตอมนะครับคือพี่เขาบริการดีมาก นะครับพี่อาร์ตสมทรงนะครับอยู่กลุ่มเนโกเมนเซอร์ นะครับอ๋ออีกนิดนึงถ้าเกิดเพื่อนๆสงสัยว่าเฮ้ย พี่มอสหายไปไหนล่ะ เดี๋ยวผมอ่าน insert ให้ดูนะสรุปก็คือ
ดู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 
ดู
พังอีกแล้วครับท่านรถซีโร่ เมื่อวานลองสตาร์ทดูสรุปน้ำมันรั่วพัง GS ลองสตาร์ทดูสตาร์ทไม่ติด แบตหมด คลิปนี้เขาก็เลยพลาดนะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับเดี๋ยวดูว่าเขาจะเอารถคันไหนไปนะครับ แต่บอกเลยว่าพิเศษมากๆอุบไว้ก่อนท้ายแล้วก็คืออย่างที่ทราบกันนะครับว่า ก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของโควิดนะครับการจะตกและด้วยตัวผมเนี่ย ฉีดวัคซีนครบ2เข็มแล้วนะครับใครที่ยัง ไม่ได้ดูอยากรู้นะครับว่าผมฉีดอะไรแล้วก็ค่าภูมิขึ้นเท่าไหร่นะครับก็ไปดูในคลิปก่อนหน้านี้ได้นะครับ ถึงแล้วครับอเมซอนเปิดใหม่นะครับ ตรงนี้สวยมาก
ตอนนี้นะฮะเราอยู่กับพี่ชายแล้ว สวัสดีครับพี่ชาย
สวัสดีครับ
เออวันนี้
วันนี้มาทำหน้าที่แทนมอสนะครับ เปลี่ยนคู่หูพิธีกรใหม่ครับวันนี้
<laughs> เออ
<laughs> วันนี้คงไม่พาพี่บรรลัยยนต์ไปด้วยนะ
ไม่เอาอย่าเลยครับ <laughs> เราเลทมา
เออ
2 ชั่วโมงแล้ว
รถกูยังไม่ได้ทะเบียนเลยนะ
<laughs> เอางี้เดี๋ยวเมื่อกี้เห็นบอกพี่ชายบอกว่าไปฉีดแอสตรามาแล้วใช่ไหม
ใช่ใช่ถูกต้อง
แล้วยังไงพี่อ่ะพี่เล่าให้ฟังหน่อย
คือฉีดแอตตามาแล้วเนี่ย คือแอตตาเนี่ยมันเป็นเชื้อเป็นนะฮะภูมิมันจะค่อนข้างขึ้นค่อนข้างเยอะ ภูมิขึ้นประมาณ 17,000 กว่าถึง 20,000 เลยนะฮะ เพราะว่าอย่างแอตตามันเป็นเชื้อเป็น
โอ้โห ผมเนี่ยถ้าเกิดเพื่อนๆได้ดูคลิปก่อนแล้วเนี่ยผมแม่งขึ้นแค่600
ใช่ใช่
ไอ้ห่า600จะไปกันอะไรได้วะได้ป่ะพี่
ใช่ ใช่ สรุปต้องฉีดใหม่อะครับ
เออ
ต้องมีปักเข็ม3อะครับ
ใช่ผมอาจจะ4 เข็มเลยด้วยซ้ำ
ใช่
ปักเข็มอีก2 เข็ม
ปักเป็นโหลเลยก็ได้ครับ
โอเคแล้วเดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าระหว่างทางเราเจออะไรบ้างกับมอเตอร์โกผมเพชรและพี่ชายคนงามครับผมสวัสดีครับ
โอ้ยเตรียมตัวเดินทางครับผม นี่พี่ชายครับอันตรกาย ไป วันนี้เราไปกัน2ลำนะครับ กับพี่ชายของเรา ก็คือแผนตอนนี้นะคะเดี๋ยวเราก็จะวิ่งไปเรื่อยๆนะครับจนถึงโคราชที่เราเบี่ยงก่อนถึงโคราชเนี่ยมันจะเบี่ยงซ้ายออกไปที่ว่าไปทางเส้นอีสานขอนแก่นนะ แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะแวะหาข้าวกินกันนะครับตอนนี้พี่ชายก็ดื่มกาแฟมาอย่างเดียว ส่วนผมก็ซัดหมูปิ้งมาเรียบร้อย ไปออกขวาเลยครับ วันนี้เราขับสบายๆครับมากับพี่ชายแหมถ้าเกิดกับพี่โอนี่คือซัดหมดปอก <laughs> ไม่รู้จะรีบไปไหนนะครับแม่แก นี่รู้สึกไหมรู้สึกว่าเหมือนผมแบบเหมือนอยู่ในหนัง Sons of Anarchy อ่ะเฮ้ย เพื่อนๆหลายคนบอกว่าผมอ่ะหน้าเหมือนเคลนะเคลก็คือหัวหน้าแก๊ง Sons of Anarchy <laughs> เคลมอนโล รู้สึกว่าใส่บอร์ด saddle มาแล้วแบบมันทำให้สูงขึ้นอ่ะ ถ้าเกิดบอกก่อนมันน่าจะแบบจมลงไปนะ แต่นี่มันสูงขึ้น จริงๆตรงนี้เลี้ยวซ้ายมันก็จะแบบเป็นทางเขาเรียกว่าเลี่ยงเมืองนะครับจริงๆไปทางซ้ายก็ได้ หรือว่าทางตรงก็ได้ถ้าเกิดทางตรงมันก็จะเข้าเมืองนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นช่วงเทศกาลเนี่ยผมแนะนำว่าให้เลี่ยงเมืองดีกว่าอ้อมหน่อยแต่ว่ารถมันไม่ค่อยติดนะครับ อยากขับฮาร์เลย์ที่อเมริกาเลยอ่ะ ไม่เคยนะเป็นความฝันอีกอย่างหนึ่ง ก็เดี๋ยวสักวันก็ต้องทำความฝันนั้นให้เป็นจริงนะครับ รู้สึกถึงอารมณ์ไอเย็นอ่ะ เดี๋ยวดูเต็มถัง จะเท่าไหร่ สแกนจ่ายนะครับตรงนี้เราเติมไป420 บาท420 บาทน่าจะวิ่งอยู่ได้ประมาณ300กว่าโลนะครับเดี๋ยวถามพี่ชายดูว่าจะตรงไหนอะไรยังไงต่อ เนี่ยเราวิ่งได้อีกประมาณ300ตีไปประมาณ200ปลายๆเกือบ300อ่ะ ถังหนึ่ง400กับอีก20 บาทนะครับแล้วก็เดี๋ยวมาสรุปกันว่าทริปนี้ผมใช้เงินไปกี่บาทในสำหรับค่าน้ำมันนะครับ วิ่งตรงนี้ต้องระวังด้วยนะครับ มันจะเป็นทางยูเทิร์นแล้วก็รถมันจะมาจากซ้ายตัดเลนเข้ามาเลย เนี่ยที่ผมบอกเนี่ยคืออยู่ข้างบนนั้นน่ะ แล้วมันก็จะเห็นวิวนี้เลย สวยมากๆ จัดไป กลับมาอาทิตย์ครับ ถอยเลยครับ หักซ้ายเลยหักซ้ายเลย
ตรงนี้คือที่ไหนครับพี่
ลำตะคองครับ
ลำตะคอง
ใช่ ตรงนี้ก็จะเป็น วิวแต่ตอนนี้แดดมันร้อนนิดนึง
<laughs> ไม่นิดนะ <laughs> โคตรร้อนเลย
ใช่แต่จะสวยมากเลยครับดูนะฮะสวยมาก
ใช่ใช่ สวยมาก เออสวยสวยสวยกว้างมากๆอ่ะ
นี่หน้าหนาวจะเห็นหมอกสวยมากเย็นๆคนก็ถ้าไม่ใช่ช่วงโควิดนี่
เออ
เย็นๆแดดร่มๆหน่อยเนี่ย
ผมว่าเยอะนะคนเที่ยวเยอะนะ
อันนี้จะเป็นพวกพิพิธภัณฑ์ของเก่าของ อำเภอปากช่องนะ
อ่า
จะเป็นของเก่าของแก่พวกหินฟอสซิลพวก วัตถุโบราณ
อืมที่เขาขุดเจอใช่ไหมคือมันเขาเรียกว่ามันเป็นทางผ่านใช่ไหมใครที่จะไปโคราชหรือว่าไปอีสานอ่ะ
ใช่ก็คือพักรถเข้าห้องน้ำถ่ายรูปชมวิว
ก็คือ อ่าตรงนี้ได้เลย
ใช่ห้องน้ำก็สะอาดใหญ่มีร้านค้ามีอะไร
ใช่
ในป้ายก็จะเขียนปากช่อง22 กิโล
อ่า
นะฮะ ก่อนมาเนี่ยถ้าใครขับมอเตอร์ไซค์มาจะสบายหน่อยเพราะว่าข้างบนทางด่วน ที่กำลังสร้างอยู่เนี่ย
มันกันแดดให้เราเลยอะ
มันกันแดดโอ้ขับมาแบบว่า
อุ้ยลมเย็นนะ
โอ้โห
ลมเย็นมากเมื่อกี้
บอกเลยว่าสุด
สุดแล้วก็เดี๋ยวเสร็จปุ๊บตรงนี้เดี๋ยวเราก็เดินทางกันต่อนะครับไปหาอะไรกินกันตรงทางเลี้ยวที่จะไปเส้นอีสานนะครับผมโอเคแล้วเจอกันครับ
เห็นชาวบ้านเขาบอกว่าตรงเนี้ยจะเป็นพื้นที่สีแดงจุดสุดท้ายแล้วนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเลยตรงเนี้ยปุ๊บนิดเดียวคือมันก็จะเป็นแบบพื้นที่สีเขียวแล้วคือ แล้วก็ กินข้าวทานข้าวได้ปกติเลย ขับมาประมาณ200กว่าโลแล้วอะ เรากำลังจะวิ่งเข้าตัวเมืองโคราชแล้วนะครับ ไปเลยครับไปเลย โอ้โห พี่โอดีครับ
เจอพี่โอแล้วหนุ่มกาฬสินธุ์
กาฬสินธุ์ตรงน้ำ
มันติสตาร่า
<laughs> เอาละคนเกียร์อีกแล้วรู้ว่าเนี่ยซีโร่เขาพังแล้วนะ
No, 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 no. ซีโร่พังอีกแล้วเหรอ
เออ
โอ้โห ชิบหายการช่าง คันไหนก็พังคุณควรขี่รถไฟฟ้า ถ้ารถไฟฟ้าพังนี่ก็แบบไม่ต้องขี่อะไรแล้วครับ น่าจะเป็นนั่งรถทัวร์แทน
จุด <laughs> นี่เดี๋ยวจะพาพวกผมไปไหน
เดี๋ยวเราจะไปขี่เส้นตัดใหม่ครับ แล้วก็ไปสะพานเทพสุดา แล้วก็ต่อด้วยน้ำตกตาดย้อย
นี่ ตาดย้อย
อยู่ที่นี่ก็จริงนะ แต่ไม่เคยไป
โอ้เป็นคนที่นี่จริงป่ะเนี่ย
เป็นคนทุกที่
นี่คนทุกที่
Hard man, down to the river, down to the river. Oh, bury me, carry me, oh, far beneath, oh, fire and water me, going down deep, saying, oh, bury me, carry me, oh, far beneath, oh, fire and water me, washing me clean, kerosene.
นี่ตอนนี้เราอยู่ที่ปั๊มน้ำมัน เดี๋ยวไปกันต่อครับผมแวะเติมมันแป๊บหนึ่ง
โอ้ยโอ้ย โอ้ย ฝนฝนดิ โอ้ย สวัสดีครับ โอ้โหวันนี้เจอกับกลุ่ม ฮาเล่ กาฬสินธุ์นะ <laughs> โอ้ยสวยว่ะ โอ้ พี่ <laughs> ติดโชคเท่ดีพี่
อ๋อครับ ใส่กวนๆไม่ให้มันเหมือนคนอื่น
อ๋อ สวยมากโอ้ท่อซาบิกี้ด้วย
เป็นไงสี
เออสีสวยดิ เบรกเป็นโบ้
จานสวยมาก
บรรยากาศกำลังดีเลยนะ
เออไม่ร้อนนะ
นี่ต้องเขื่อนลำปาวนะครับ นี่ต้องขอบคุณพี่โอวันนี้พามาที่เขื่อนลำปาวแล้วก็เดี๋ยว เอาเก็บบรรยากาศให้ดูกันนะฮะ บอกเลยว่าสวยมากนะครับสองข้างทางนี่เต็มไปด้วยหญ้าป่าไม้สีเขียวเลยโห บรรยากาศโคตรดีอ่ะฟินมากนะฮะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่โรงแรมแล้วนะครับ ชื่อว่าโรงแรมร่มไทรทองนะครับเป็น เรียกว่าเป็นโรงแรมที่ดีที่สุดในจังหวัดกาฬสินธุ์แล้วนะฮะแล้วก็เดี๋ยว พรุ่งนี้ พี่โอเขาก็จะพาไปเที่ยวไหนยังไม่รู้นะครับ เดี๋ยว คืนนี้ผมขอตัวไปพักผ่อนก่อนนะครับ แล้วก็สำหรับใครที่ดูมาถึงตรงนี้แล้วนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้กับรายการ MotorGo ของเรา แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมกับพี่มอส ที่ทำคลิปดีๆต่อไปนะครับ แล้วก็เดี๋ยวไปดูกันว่าพรุ่งนี้ จะมีที่เที่ยวอะไรที่ unseen มากๆในจังหวัดกาฬสินธุ์ที่เป็นเมืองรองนะฮะที่ ไม่ค่อยมีคน มาเที่ยวสักเท่าไหร่นะครับในจังหวัดกาฬสินธุ์ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะไปที่จังหวัดขอนแก่นหรือว่าตามหัวเมืองในแต่ละภาคนะครับ ไปแล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปดูกันครับผม สวัสดีครับ